ใหม่ ฟิตต์ มีล บาย กิฟฟารีน ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร อาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก ที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมหรือลดน้ำหนัก มีสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ และพลังงานอย่างเหมาะสมสำหรับ 1 มื้อ มีใยอาหารเพิ่มกากใยในระบบทางเดินอาหาร และช่วยกระตุ้นการขับถ่าย มีโอเมก้า 3 ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีไขมันทรานส์ น้ำตาลต่ำ ใช้สารให้ความหวานจากธรรมชาติ ไม่เจือสีสังเคราะห์ และไม่ใช้วัตถุกันเสีย ผู้ที่รับประทานอาหารแบบมังสวิรัติหรือทานเจสามารถรับประทานได้ ใหม่ ฟิตต์ มีล บาย กิฟฟารีน ทานง่าย อิ่ม อร่อยด้วย แคลต่ำ สารอาหารครบ ทานได้ทุกวันในหลากหลายรสชาติ